อีกหนึ่งตัวอย่างครับก็จะเป็นเกี่ยวกับการทำ Powerpoint ครับทำสไลด์ในการจัดการเรียนการสอนนะครับ ก็เพื่อที่จะให้นักเรียนเวลาเราสอนนะครับ ก็ได้เปิด Powerpoint แล้วให้นักเรียนได้ดูมีกิจกรรม มีคำถาม มีตอบและเนื้อหาสาระครับคร่าวๆเกี่ยวกับหน่วยการเรียนรู้ให้ตรงตัวชี้วัดตามวัตถุประสงค์ครับ เรามาดูครับว่าเป็นเช่นไรครับนี่ฮะ ก็จะมีอย่างนี้ฮะ นี่ก็คือ Powerpoint ฮะ ที่ผมได้จัดทำขึ้นมาฮะก็เป็นวิชาสุขศึกษาและพละศึกษาครับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามครับกลุ่มสาระการเรียนรู้สุขศึกษาและพละศึกษาครับ ก็จะมีปุ่มให้กดได้ครับ เวลาเราสอนอยู่เราก็สามารถนำเข้าสู่บทเรียนนะครับหน่วยการเรียนรู้ที่หนึ่งสามารถคลิกได้หมดครับ อย่างนี้หน่วยที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าไล่ไปคลิกได้ครับหลักการสอนหลักสูตรวิชา Powerpoint ใบเฉลยคลิกแล้วให้มันลิงก์ต่อได้หมดเลยครับเนี่ย เราก็เป็นการสร้างนวัตกรรม แล้วก็สร้างสื่อการเรียนการสอนครับ เรามาดูครับ ถ้าเราจะนำเข้าสู่บทเรียนก็เป็นลักษณะของอย่างนี้ฮะก็จะมีนี่ฮะหน่วยการเรียนรู้ให้นักเรียนได้ดู แล้วก็จดบันทึกตามหรือเราจะส่งสไลด์นี้ให้นักเรียนเรียนตามย้อนหลังก็ได้ครับ จุดประสงค์การรู้อธิบายเปลี่ยนแปลงทางด้านอะไรก็ว่าไปครับ ตามจุดประสงค์การเรียนรู้ครับ หน่วยที่หนึ่งนะครับ ก็จะมีนะครับประมาณนี้ทำเป็นสไลด์ขึ้นมานะครับผมอธิบายแล้วก็ให้นักเรียนถามตอบมีเอฟเฟกต์มีปิ้งมีว้าวอะไรอย่างเงี้ยมีลูกเล่นตบมือมีเสียงอะไรเราก็สามารถ control ใน โอ บี เอส ในการ stream ให้เด็กเกิด ความเขาเรียกอยากรู้อยากเรียน แล้วก็มีปฏิกิริยาตอบรับสนุกกับมัน ครับอาจจะมีเสียง อ่าตกใจอ่าตอบผิด แปวแววแววอะไรประมาณนี้มีเอฟเฟกต์ อาจจะโอเคครับประมาณนี้ นี่ก็คือเป็นเทคนิคในการจัดการเรียนการสอนแบบออนไลน์ให้สนุกครับ อันนี้คร่าวๆลงไปอย่างรวดเร็วเลยในการนำเสนอโปรโปรแกรม Powerpoint ที่จะทำเกี่ยวกับเรื่องอวิชาสุขศึกษาของนี่ของม สาม นะครับเขาทำม สาม นำร่องไปครับเนี่ย ก็จะมี ครับเป็นสื่อ นะครับ ประมาณนี้นะครับในการจัดการเรียนการสอนออนไลน์ สร้างสื่อขึ้นมาเพื่อที่ให้มัน อยาก <laughs> เกิดบรรยากาศในการเรียนการสอนออนไลน์ครับเนี่ย เราก็สร้างขึ้นมา ครับประมาณนี้ สามารถ เข้ามาทำในโปรแกรม Powerpoint ได้ครับ นี่คืออีกหนึ่งช่องทางครับผม